ค่ะเด็กๆ กิจกรรมงานประดิษฐ์หน่วยฤดูกาลหรรษาของเรานะคะ คุณครูมีใบงานไปให้เด็กๆนะคะ มีหมวกแล้วก็ถุงมือให้เด็กๆระบายสี แบบนี้เลยนะคะ ระบายสีตามใจชอบเลย เสร็จแล้วใช้กรรไกรนะคะ ตัด ขั้นตอนการใช้กรรไกรเด็กๆใช้กรรไกรอย่างระมัดระวังด้วยนะคะ ตัดตามรอยหมวกเลย ตัดหมวก ตัดถุงมือ เสร็จให้เรียบร้อยนะคะ ตัดทุกอันเลยนะคะเด็กๆ เมื่อเราตัดเสร็จแล้วนะคะ นี่เราจะได้มาเป็นแบบนี้นะคะ ได้ถุงมือสองคู่กับหมวกหนึ่งใบ เสร็จแล้วเด็กๆใช้กระดาษนะคะ หรือเชือกก็ได้ เอามาติดกาวแล้วก็ติดไปที่หมวกนะคะ ด้านหลังที่เราไม่ได้ทาสี เสร็จแล้วก็ติดถุงมือ ตามใจชอบเลยนะคะ เด็กๆอยากติดตรงไหนติดได้เลย เสร็จแล้วค่ะเด็กๆ โบใบหมวกของเรา เสร็จแล้วก็ติดเชือกนะคะ ใช้สกอตเทปติดเชือก ติดให้แน่นๆเลยนะคะ นี่เสร็จแล้วค่ะ งานประดิษฐ์โบใบหมวกของเรา เป็นยังไงคะ ง่ายนิดเดียว คุณครูเชื่อว่าเด็กๆทุกคนทำได้นะคะ คุณครูรอผลงานของเด็กๆอยู่นะคะ